ทำงานมาทั้งวันจนหลังขดหลังแข็งนะคะ ปวดหลังมากๆเลยอยากจะกลับบ้านไปเอนกายซะหน่อย แต่พอดีเนี่ยเป็นคน เอล เอส นิดนึงเวลานอนเนี่ยค่ะ ก็เลยมีช่องว่างที่หลัง หลังไม่เคยแนบกับที่นอนเลยอะลองแก้ปัญหาด้วยเอาหมอนสูงๆมาลองขาก็แล้ว หลังแนบกับที่นอนแต่ปวดเอวแทนค่ะ แถมพอยกขาสูงนอนทั้งคืนก็ไม่ได้ พลิกตัวทีขาก็ร่วงทีต้องคอยเอาหมอนขยับไปขยับมาลำบากสุดๆเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะว่าทาง KENKO เนี่ยนำเข้าไอเทมลับตัวนี้จากญี่ปุ่นมาแล้วนะคะ มันดียังไงจะช่วยให้หายปวดหลังได้ไหม แล้ว เอล เอส ของเราเนี่ยจะแนบไปกับที่นอนหรือเปล่าไปชมกันค่ะ หมอน S Curve Pillow ใบนี้นะคะ ก็จะมาในแพ็กเกจแบบนี้เลย เป็นซองสำหรับเก็บได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเดินทางไปต่างจังหวัดไปโรงแรมหรือบางคนมีบ้านมีคอนโดนอนหลายที่ก็เอาใส่ถุงแบบนี้แล้วก็พกพาไปได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ โอเค เปิดออกมา ก็จะมีเป็นตัวหมอนอย่างนี้นะคะหนึ่งใบแบบนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นสีขาวล้วนแบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็จะมีปลอกหมอนอีกหนึ่งชิ้นนะคะ อยู่ข้างในแบบนี้ก็จะเป็นเซตคู่กันมีหมอนแล้วก็มีปลอกหมอนนะคะ น้องจะดูแบนๆแบบนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าหมอนรองหลังเนี่ยจะไม่สูงมาก แต่ว่าพอใส่ปลอกเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีความสูงที่พอดีนั่นเองค่ะจุดเด่นของหมอนรองเอว S Curve ใบนี้นะคะ ข้อแรกเลยก็คือสัมผัสดีเวอร์ค่ะทุกคน เพราะว่าวัสดุภายในนะคะ มีคุณภาพสูงมากๆ ชื่อว่า Micro Bead ค่ะ ก็คือจะเป็นเม็ดโฟมนะคะ เม็ดละเอียดพิเศษนะคะ ที่ไม่มีขายในไทยนะ เป็นเม็ดเล็กมากๆ ต้องนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ เล็กเพียง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรค่ะทุกคน ฟังไม่ผิดนะคะ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัววัสดุตัวนี้มันจะมีความลื่นแล้วก็เคลื่อนตัวได้ดีเวลาเราพลิกตัวเนาะ มันก็จะช่วยเติมเต็มช่องว่างที่หลัง แต่ถ้าสมมติลื่นอย่างเดียวมันได้ไหมคะ มันไม่ได้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่ตอบนะคะ <laughs> มันนะคะจะมีการผสมโพลีเอสเตอร์เข้าไปด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นเส้นใยผสมเม็ด bead พอผสมกันปุ๊บมันก็จะได้สัมผัสที่มีความลื่นด้วยแต่ก็ไม่ลื่นมาก แถมมีความนุ่มฟูด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้หมอนที่มีสัมผัสดีมากๆ นอนทั้งคืนได้เลยฟินๆค่ะข้อสองนะคะ คือฟิตพอดีกับหลังค่ะ ด้วยการออกแบบพิเศษให้พอดีกับสรีระของเรานะคะ ไม่ว่าจะนอนหงายนอนตะแคงหรือจะพลิกตัวไปไหนนะคะ ก็สบายเลยค่ะ ดูภายนอกนะคะ เห็นแบ่งเป็นช่องๆแบนๆแบบนี้การออกแบบเนี่ยพิถีพิถันสุดๆเลยนะคะ ถ้าเราลองมาดูใกล้ๆเนี่ยเขาไม่ได้แบ่งแค่มีแค่ข้างในกับข้างนอกรอบๆนะคะ แต่ว่าแบ่งถี่จนถึงว่ามีด้านข้างนะคะสำหรับตะแคงขวา ด้านข้างฝั่งนี้สำหรับตะแคงซ้ายนะคะ จะสูงกว่านิดนึงเพื่อรองรับเอวด้านข้างของเรานะคะ ส่วนตรงนี้ตรงกลางนะคะ ก็จะมีความสูงนูนกว่าตรงอื่นหน่อย เพราะว่ารองรับ เอล เอส ของเราที่มันเว้านั่นเองค่ะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะไม่สูงมากจะเตี้ยกว่าส่วนอื่นนะคะ เพื่อที่จะให้มันเป็นหลังเนี่ย slope ไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพนางแบบประกอบเนาะ ก็คือพิถีพิถันสุดๆแต่ละช่องเนี่ยก็มีความสูงต่ำไม่เท่ากันเลยนะคะ สักช่องหนึ่งสุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็มาดูใกล้ๆกว่านี้อีกนะคะ ปกติแล้วเนี่ยหมอนรุ่น King Series นี้นะคะ จะใช้วัสดุที่เป็นเอ่อเม็ด micro bead นะคะ ละเอียดละเอียดผสมกับโพลีเอสเตอร์เพื่อความนุ่มฟูนะคะ แล้วก็เพื่อความยืดหยุ่น แล้วก็ปลอกข้างในที่เป็นสีขาวๆแบบนี้ปกติเขาจะใช้เป็นผ้ายืดเพื่อที่จะให้มันเคลื่อนตัวดีแบบนี้นะคะ แต่ รุ่นนี้นะคะ เฉพาะส่วนตรงหลังอย่างเดียวตรงนี้นะคะ เขาจะผสมผ้าสองแบบ ก็คือด้านนึงเนี่ยจะเป็นผ้าแบบนี้อ่าเป็นผ้าคอตตอนนะคะ ไม่ได้ยืดมากแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้มันคงรูปนะคะ เวลาเราพลิกตัวไปมาเนี่ย ตรงเนี้ยก็จะมีความสูงขึ้นมาเล็กน้อย แต่ฝั่งที่สัมผัสผิวของเราฝั่งนี้นะคะ จะใช้ผ้ายืดหยุ่นแบบนี้เลยอ๋อเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เวลาเรานอนแล้วเนี่ย วัสดุภายในเนี่ยเคลื่อนตัวรองรับหลังของเรา แต่ว่าไส้ไม่หนีหายไปนั่นเองค่ะ สุดยอดไปเลย แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของการที่หมอนใบนี้มันฟิตพอดีกับสรีระของเรานะคะ ก็คือเวลาเรานอนแล้วเนี่ย มันจะทำให้ช่องว่างที่หลังของเรานะคะ หายไป ร่างกายเนี่ยก็จะแนบสนิทพอดีไปกับที่นอนนะคะ ไม่มีรูไม่มีช่องว่างเลย ดังนั้นนะคะ แรงกดทับของร่างกายเนี่ยก็จะถูกกระจายออกไปทุกส่วนเท่าๆกันนะคะ ไม่กดที่หลังมากจนเกินไป ไม่กดที่เอวมากจนเกินไป จึงช่วยลดอาการปวดเอวได้นั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ หมอนใบนี้ไม่ใช่แค่รองเอวได้อย่างเดียวนะคะ แต่ยังใช้งานได้หลากหลายด้วย เดี๋ยวเราขออ่านโพยที่หน้าซองนิดนึงนะคะ ข้อแรกแน่นอนนะคะ จะเป็นหมอนรองเอวค่ะสำหรับคนที่มีปัญหา เอล เอส นะคะ เวลานอนแล้วเนี่ยหลังไม่แนบชิดกับที่นอนนะคะ หรือสะโพกใหญ่นอนแล้วมีช่องว่างที่หลังนอนแล้วหลังไม่เต็มเตียงปวดหลังนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ง่ายๆเลยนะคะ เพียงรองที่เอวเลย ส่วนข้อสองนะคะ เขาบอกว่าอันนี้ใช้เป็นหมอนเหมือนกันสะดุ้งวางตรงท้องก็ได้วางตรงหน้าอกก็ได้นะคะ ไม่แน่ใจทุกคนเป็นไหมแต่ว่าโบก็เป็นนะบางคืน หรือจริงๆเด็กๆทุกคนอ่ะเป็นนะคะ ก็คือเวลานอนเนี่ยรู้สึกว่ามันจะต้องมีอะไรมาจับมาไม่ใช่ผีจับนะ หมายถึงว่ามีหมอนมีอะไรมาโดนตัวนิดนึงเพื่อที่จะให้กันสะดุ้งได้นะคะ สร้างความมั่นคงตลอดคืนจะช่วยให้หลับสนิทยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะใช้เป็นหมอนกันสะดุ้งได้นะคะ แบบนี้เพราะว่าน้ำหนักมันไม่หนักเลยนะคะ ค่อนข้างเบาสบายทีเดียว ส่วนอีกอันนึงนะคะ จะใช้เป็นหมอนสำหรับรองนั่งรองหลังก็ได้นะคะ บางทีเวลาทำงานเนาะหลังมันก็ไม่ชิดเก้าอี้เหมือนกันพยักหน้าเลยเนาะข้างหลังนะคะอ่าก็เอาตัวนี้นะคะไปลองได้เหมือนกันนะคะ ก็กำลังดีเลยอ๋อหรือถ้าขับรถนะคะ ใครที่ขับรถนานๆไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็เอาไปลองเอวได้นะคะอ่าเอาลองเอวตั้งแต่ในรถเลยพอไปถึงโรงแรมที่ปลายทางแล้วนะคะ ก็เอาไปนอนได้ด้วยอุ้ยคุ้มสุดๆนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ เราสามารถม้วนใช้เป็นหมอนที่ช่วยยืดหลังนะคะกึ่งๆจะกายภาพได้นะคะ เช่นก็คือเราม้วนแบบนี้เนาะอ่าเป็นหมอนสูงๆแบบนี้นะคะ ลองไว้ตรงเอวแล้วก็ยืดหลังได้ก่อนนอนนะคะ สัก ห้าถึงสิบ นาทีเป็นกึ่งๆกายภาพนะคะ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้นอนได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ หมอนที่เป็นมิตรขนาดนี้ทั้งเนื้อผ้าที่ยืดหยุ่น วัสดุที่ลื่นไหล แถมคนขายก็พูดลื่นปื๊ดขนาดนี้นะคะ ไม่มีไม่ได้แล้ว ใครที่มีปัญหานะคะ เอวเว้านอนแล้วหลังไม่ติดเตียงสักทีนะคะ ไปลองนอนได้ที่ KENKO ทุกสาขาค่ะ เพราะว่าเรานะคะอยากให้ทุกคน enjoy sleep enjoy life ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ